สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายเล่มาทำตามสัญญานะคะ ที่บอกไว้ว่า บอนสีอะค่ะ บอนสีถ้าเกิดว่า หลอดเขาออกมาบาน แล้วยายเล่จะพามาดูค่ะว่าความสวยงามขนาดไหน แล้วเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยปกติเขาจะเป็นแบบนี้เนาะใบนี้ไม่มีสีแดงเลยค่ะ ใบนี้ไม่มีจุดไม่มีสีแดงเลย ใบนี้มีสีแดงนิดนึงตรงขอบๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงขอบๆนิดนึง อันนี้ ใบนี้ ก็ เยอะหน่อย คือยายเล่วันนั้นยายเล่ให้ดูเนาะว่าเขาออกหลอดแล้วสีแดงสีแดงล้วน คือ บอนสียายเล่อันนี้ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพื่อนพ่อบ้านเขาให้พ่อบ้านมา แล้วยายเล่ก็เลยรักษาไว้แล้วไม่รู้ด้วยนะคะว่าชื่ออะไรเพื่อนๆค่ะไม่รู้ด้วยว่าชื่ออะไรเพราะว่าบอนสีเขามีเยอะเนาะอันนี้ มันมีหลายแบบหลายอย่างนะคะคือเราไม่ได้ถนัดเรื่องบอนสีเนาะแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงกระแสที่ฮิตกันมากเลยอะค่ะ แฟนเพื่อน เพื่อนแฟนเพื่อนพ่อบ้านเขาก็แบ่งปันมาเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่อันนี้สีเข้มหน่อยเนาะสีเข้มหน่อยเนี่ยเขาหลอดออกใหม่ยังไม่บานมากคือปกติแล้วเขาจะมีผสมเนาะแต่นี่ค่ะเพื่อนๆขาเนี่ยค่ะที่จะเรียกว่าทั้งใบเลยอะค่ะทั้งใบเลยเขาจะเป็นสีชมพู เป็นสีแดงแดงเนาะแดงออกชมพูทั้งใบเลยค่ะทั้งหลอดที่จะเรียกว่าถ้าบานแล้วจะให้ดูแล้วตัวนี้ ใบนี้เพื่อนๆค่ะเนี่ย สวยนะคะเนี่ยสวยสีเขียวนิดหน่อยแต่ว่าสีแดงสีเน้นสีแดงจะเยอะแล้วก็มีหลอดอันเล็กข้างล่างค่ะอันเล็กข้างล่างนี่ก็แดงทั้งใบค่ะเพื่อนๆค่ะ คือยายเล่อยากแบ่งปันเนาะอยากแบ่งปันให้เห็นค่ะสัญญาแล้วว่าจะให้ดูคือ ยายเล่เป็นคนหนึ่งที่ว่าเวลาเหนื่อยๆมาเนาะเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆมาหรือเวลาเครียดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันต้องมีเรื่องเครียดเนาะเราจะมาดูในสิ่งที่เราชอบมันสวยงาม มันสวยงามมากเลยพระอาจารย์ลั่นระฆัง มีอะไรไหมเนาะ คือปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงลั่นระฆังอันนี้นี่ออกดอกค่ะเพื่อนๆขาเห็นไหมคะดอกเขายายเล่จะมีโชคหรือเปล่าเนาะ <laughs> ยายเล่จะมีโชคหรือเปล่า ปกติแล้วถ้า เป็นเนี่ยยายเล่มาเปิดมาเพิ่งเห็นนะคะเห็นพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ นี่หลอดดอกเขาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เขาจะเป็นแดงๆหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นดอกไหม ดอกแหละค่ะดอกแหละเนี่ยเราเดี๋ยวถ้าดอกบานยายเล่จะพามาดูอีกรอบนะคะใบนี้ก็แดงนิดๆหน่อยๆค่ะแดงนิดๆหน่อยๆนิดๆแต่อันนี้ไม่มีแดงเลยอันนี้แดงผสมนิดหน่อยเพื่อนๆขาเพื่อนๆคนไหนรู้ ที่ถนัดเรื่องบอนสีรู้ว่าชื่ออะไร